สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ต้นเบญจมาศเงินนะครับ สำหรับเบญจมาศเงินนี้ก็เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กเป็นไม้ประดับ จุดเด่นของเบญจมาศเงินก็คือจะมีใบสีเขียวแล้วก็ออกไปทางสีเงินนะครับ ก็ตามชื่อก็เลยได้ชื่อว่าเบญจมาศเงิน ซึ่งอาจจะแตกต่างกับเบญจมาศทั่วไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีดอกเหมือนกับดอกเบญจมาศทุกอย่าง อันนี้มันแน่นละแน่นกระถางไปหมดแล้วเดี๋ยวจะขยาย เบญจมาศเงินนี่เป็นพืชที่ชอบ อยู่ในแสงแดด นะครับชอบแดดก็ได้แล้วก็ชอบในที่ร่มรำไรก็ได้นะแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำนะครับแน่นอนครับเราก็ส่วนใหญ่แล้วจะปลูกเป็นต้นดอกไม้ประดับ ในขณะเดียวกันก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าก็จะเป็นโชคลาภวาสนาตามชื่อเบญจมาศเงินนะครับเป็นได้รับร่ำรวยอะไรแบบนี้ถ้าปลูกไว้นะครับ เราก็จะขยายพันธุ์ ก็ให้เขาได้รับแดดหน่อยหนึ่งนะครับ รดน้ำเช้าเย็นนะครับ ต้องดินก็เป็นดินร่วนซุยแต่ที่ผมที่นำมาขยายในวันนี้ก็จะเป็นดินปุ๋ยหมักนะครับเป็นปุ๋ยใบก้ามปูหมักไว้ ก็คงไม่นานครับขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับแตกดอกแล้วก็พุ่มลักษณะทรงพุ่มสูงไม่เกิน 40 เซนนะครับประมาณ 20-30 เซนแล้วก็ขยายไปเรื่อยนะครับปลูกเป็นไม้ประดับสีค่อนข้างจะแปลกตาเอาไว้ประดับสวนหย่อมสวยงามทีเดียว นี่ก็คือ เบญจมาศเงินนะครับ